สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม FIFA Online สามนะครับ อยู่กับธันคุงแล้วก็ต้นหม่อนนะครับต้นหม่อน ที เอ็ม นะฮะ ซึ่งวันนี้เขาไม่เราไม่อนุญาตให้เขาพูดนะครับ
ทำไมมันเร็วอย่างนี้วะ
นะครับก็เขาก็เป็นกรรมการทีมนี้นะเอ้ยกรรมการในครั้งนี้นะครับ ก็โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ Head to Head ครับ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
Head to Head นะครับ
อ่ะ
โอ้โห
มา
โอเค Head to Head นะครับ คุณทันนี่ผู้ที่แข่งกับผมนะครับนำนำเออถล่มผมไปสี่ศูนย์เลยนะครับ แล้วแล้วมึงปรับอีกนานไหม
เฮ้ยเดี๋ยวหมอนปรับหมอนปรับเป็นหกนาที
เอาไปหกนาทีหม่อนสิบนาทียาวไป โอเค
โอเคขอบคุณมาก
สนามอะไรวะเนี่ย M M Tech Arena เหรอ
อ่ะสนามอิมแพคเมืองทองธานี
ใช่ไหมเนี่ย โอเคครับ ก็เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ
สแตมฟอร์ดบริดจ์
มา เอาละครับเริ่มเกมแล้ว ตอนนี้สลาตันสลาตันนะฮะ เขี่ยบอลนะครับ แล้วมึงส่งกันแบบ
มึงเขี่ยหรือมึงเล่นมันเนี่ย
ติดหัวแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว
มึงรู้นะเราอยู่ในมุมมองของ
เร็ว
ไอเหนือแสง นั่งเร็วจริงๆ ทำไมกูจะส่งขึ้นมาข้างหน้าไม่ได้เหรอวะ อันน่ะ
อันน่ะอือไปแล้ว
เดี๋ยวเปลี่ยนมาอาเฟโร่แป๊บนึง
อ่ะ เดี๋ยวครับรอดไปครับ ช่วงเมื่อกี้
ผิดพลาดประการใดก็ แนะนำมันด้วยนะ
ขออภัยแล้วกันครับ
ขี้เกียจฟัง
ก็ สุขสันต์วันปีใหม่แล้วก็ Merry Christmas ทุกท่านด้วยนะครับ รู้สึกมันจะเลยช่วงคริสต์มาสไปแล้ว แต่ก็สุขสันต์วันปีใหม่แล้วกันนะ Happy New Year นะฮะ
ยังไม่ถึงฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเหอะเอาเหอะ ถือว่าอยู่ในช่วงละกันนะครับอยู่ในช่วง
มันไม่อยู่ในช่วงอ่ะ
เออไม่อยู่ก็ไม่อยู่วะ
มันอยู่ในหลินปิง อันน่ะ จิ๊ด ยังคงเฟี้ยวยังยังคงความเฟี้ยวอยู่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 
ยังยังคงความเฟี้ยวอยู่
ยังยังคงความเฟี้ยวอยู่
อัน
มึงเฟี้ยวหาเฟี้ยวไปหมดเลยเนี่ยเฟี้ยวไปหมด
น่ะ โอ้
เฟี้ยวเฟี้ยวไปหมด มาคอโลโจ้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ กูเปิดได้มึงมามึงก็ไม่มีหาเลยเลยปีเตอร์เช็คค่าลูกเมื่อกี้มึงรับไม่ได้นะกูจะขายมึงทิ้ง
เดวดอสกี้เมื่อกี้มึงโดนมึงโดนยิงเหรอ
คือรูปนั้นด้านมึงยังแบบ ยังไม่ตายไม่เจ็บด้วย โดนยิงอะไร
หมายถึงท่าท่าท่ามันนะ
ถ้ามึงแม่งค่อยๆล้มมากเลย ไม่คือตอนนี้สงสัยกับกองหลังมากทำไมแม่งบุกเก่งอย่างนี้วะ กูตั้งเอาไว้ว่ามึงอย่าบุกนะแม่งก็บุก
อ้าวเฮ้ย เช็ค เช็คทำอะไร เช็คทำอะไร เช็คทำอะไร
เมื่อกี้จงใจ
โอ้
ไม่ได้จงใจออกจะกดดีแล้วมันหันไปผิดด้าน
เลวานดอฟสกี้มึง กี้มึงจะโอ้
บอกแล้วกูตีแต้มคืนเร็ว
ก็ดีใจอีกได้ไม่นานนะครับ
เลวันดอฟสกี้แม่งในเกมเหมือนเกย์เลย
ก็เออสวนคืนโดยเลวันดอฟสกี้นะฮะ
นะ เมื่อกี้ไม่ได้ไม่ไม่ไอไอตอนนี้ทำเข้าประตูตัวเองไม่ได้อ่อนให้นะ เฟล คือก็อยากคือคือจริงๆก็พยายามอยากก็ก็อยากแถอยู่แหละว่าเออเราจงใจนะเพราะว่าเห็นว่าตอนมันอ่อนหัด อ่อนซ้อมนะ เออมันมันมันไม่ความเฟลไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแถไปแล้วคนมันด่าเดี๋ยวแถไปแล้วคนมันบอกว่าโอ้ไอ้นี่แถว่าโอ้อะไรวะแถแถเก่ง ไม่แถแม่งเลย <laughs> นะรับไม่ได้นะกับคอมเมนต์ที่มันบอกว่าโอ้ไอ้ที่มันแถอย่างนี้อย่างนี้
สุภาพสุภาพบุรุษทันคุงนะฮะสุภาพบุรุษทันคุง
ไม่แถแม่งเลย
เย้โอ้โห
มันแย่ผิดจังหวะเลยนะ
สุภาพบุรุษทันคุงนะครับผู้นำคำผู้นำผู้นำคำหยาบเข้าสู่ Ringkro Channel นะครับ
ทำไม คือจริงๆอ่ะ
โอ้โห โอ
อีเป็ด้
ไปแล้วกูไปแล้ว
ไปเลย
โอ้โห
โคตรเฟลอ่ะลูกแรกกูเปิดมาก็เฟลแล้วอ่ะ
แหลกนิดนึงนะฮะขออภัย
ไม่
อ้าวโกดินอีกแล้ว เกลียดโกดินมึงมากเลยนะ
โอ้ก็แค่โกดินนึง
ปีเตอร์เช็ค
ก็แค่กองหลังคนนึง เออหมดครึ่งแรก
หมดเวลาครึ่งแรกเนี่ย
ครึ่งแรกหมดเร็ววะทำไมครึ่งแรกมันหมดเร็วอย่างเลยวะ
ไม่รู้ดิ นะครับก็ได้มาหนึ่งประตูสำหรับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะประตูอะไรก็ไม่รู้นะ
ใครบอกมึงสามประตูจากกู
สามประตูจากสามประตูทันคนเดียวเลยครับ
ประตูตัวเองหนึ่ง
เฮ้ยรอดแล้วเว้ยโอ้โหทันไว้ฟานเบอร์ซี่
กัดฝีเอาไว้
ก็ถือว่าดวงดีไปนะสำหรับผมนะฮะแต่ก็ต้องกลับมา
ไม่ดีแล้ว
ไม่ดีแล้วนั่นแหละครับ อะอีอีแฝง
หลุดละหลุดละหลุดละจังหวะนี้หลุดละจังหวะนี้ปุ๊บจับละปุ๊บปุ๊บปั๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บมามันก็เฟล ตลอดอ่ะ
ปึ๊บ ปึ๊บ
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยขอ
ปึ๊บ ปึ๊บโอ้โห ปึ๊บมา
มีตัวอะไรวิ่งเร็วกว่าอาบูเมยังบ้างไหมเนี่ยอยากรู้มากเลย
อ้าวอีพีโร่มึงไปมึงไปกับเขาเลยเหรอ
ก็ต้องขอเราต้องขอขอบคุณห้องแชทดีๆนะฮะจากอ่ากาลิน่านะฮะ ช่างแม่งเถอะ
กาลิน่านะสำหรับผู้เขากันถึงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าคนเลย
เดี๋ยวผมค่อยบอกไอ้นี่นะเดี๋ยวผมค่อยบอกไอดีของห้องไว้ ที่ได้
มีใครเข้ามาแล้วโอ้โห ไม่มีใครเข้ามาเลยนะครับเข้าประตูมาเลยนะฮะสุดยอด
นาดันดาน
ตายแล้วกู
บอกแล้ว
สเปอร์กูย่อยยับอีกแล้ว เอ้า ตายแล้วสเปอร์ คือสเปอร์ผมนี่ เริ่มจะย่อยยับไปเรื่อยๆนะฮะ
เฮ้ยอีเททับบี้ เททับบี้โลโจ
ฟาวอะไรวะอ๋อกูได้ฟาวโอเคดีมาก
เททับบี้เบอร์สิบสาม เททับบี้เบอร์สิบสาม ไอเทเลทับบี้เบอร์หกเป็นคนยิงฟรีคิกนะฮะ
เอากูส่งให้คนนั้น
เทเลทับบี้เบอร์สิบสามวิ่งแล้วเทเลทับบี้เบอร์สิบวิ่งไปแล้ว เทเลทับบี้เบอร์สิบเบอร์สิบแปดวิ่งไปแล้วเดลเทเลทับบี้
ทอมมันเจอรี่ทอมมันเจอรี่
เย้
โอ้โหไปแล้ว
เทเลทับบี้
ทอมมันเจอรี่เซฟไม่ได้
เทเลทับบี้ปะทะทอมแอนเจอรี่
จบมาแล้วกูจบไปแล้วเอ้ยไปได้โอ้เอ้ย เอ้ย
แม่งเข้าปะทะร้อยหนึ่งทีเอโก้
โอ้โห เออดีนะกูได้ฟรีคิกดีนะ
กำแพงเทเลทับบี้ทุกคน
เฮ้ยพี่เฮ้ยพี่เฮ้ยพี่เอาเอ้ยโอ้โหกูได้ตกไปอีกคนนึงแล้วให้ยิง
บี้จริงๆนะมึงอะ เทเลทับบี้เบอร์ห้า เทเลทับบี้เหนือแสง
ทอมแอนเจอรี่ทอมแอนเจอรี่
ผมอยากรู้มากนะฮะเฮียแม่งเริ่มวิ่งเริ่มช้าแล้วว่ะ
ทอมแอนเทอรี่
ทำไมเธอ การ์ตูนเรื่องใหม่เหรอ
ทำเหมือนปีโร่ โอ้โห
ทำไมเธอ อยากหลายๆคนนะผม
ทอมทอม ทอมแอนเทอรี่ว่า
ผมอยากบอกกับคนที่มา
ทอมแอนเทอรี่ ว่า
ทำไมเธอรีบมาแล้ว
ทอมแอนเทอรี่โอ้โหทอมแอนเทอรี่เจ็บแรง
จี้เธอเลี้ยว เลวันดอสกี้ จี้เลวันดอสเลี้ยวเย้
โอ้โห คุณโดนหนักกว่าปีคลิปที่แล้วอีก
จี้เลวันดอสเลี้ยว
อ้าวเมื่อกี้นี่พี่ดอกมึงจับอะไรวะ
โคซอหัวดี
ไปแล้วปีโลปีโลดีกว่า ทอมแอนเพอร์ซี่
ถ้าเป็นพวก คิดการ์ตูนเรื่องใหม่อ่ะคิดการ์ตูนเรื่องใหม่อยู่เหรอ
เธอทำเธอรี่เจ็บแดงเอาเฮ้ยเธอรี่
ทำเป็นเคอรี่ เคอรี่ผู้เจ็บแดงรู้สึกว่าอาบูเมยังนี่มันจะเหนื่อยบ่อยมากเลยแม่งวิ่งเร็วเลย
โอ้โห
Is Dovahkiin, Dragonborn.
หกมืออีกแล้วไม่ไหวแล้วเว้ย ยอมแพ้แม่งเหลือห้ายอมแพ้แม่งเหลือห้าศูนย์
ไปเลย
ดีแล้ว
แน่จริงอ้าวเอ้ยถ้ายอมแพ้สถิติเสียเยอะกว่านะ
อ่าฮะ
มันจะแปลว่าเราป๊อตไงมันไม่ได้แปลว่าเราใจ
อ่า
ใจจริงต้องเล่นให้จบแมตช์
ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน
ตามหาความ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ รู้เดี๋ยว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 ถ้าชนะแมตช์นี้นะจะทำจะทำมือเป็นรูปหัวใจอ้าฮ่ารูปหัวใจเนี่ยเนี่ยจะทำนิ้วเป็นรูปหัวใจแบบถ้าดีใจกันเลยเดียวที่แม่งไอเนี่ยจดลิขสิทธิ์ออกมาทำอยู่
นะครับก็ใครที่ยังไม่รู้นะครับถ้ารูปหัวใจนี่โดนจดลิขสิทธิ์ในการเบลตอนสมัยอยู่ทอตแนมฮอตสเปอร์เรียบร้อยนะครับ ความรู้เก็บเก็บความรู้เลยเก็บ
แม่งเร็ว สุดท้ายใครวะดิมาเรียใช่ไหมสุดท้ายดิมาเรียแม่งก็ทำ
โอ้โห แม้อะไรแมทสลาตันอิบราฮิโมวิกสิบสิบ เรตติ้งสิบจุดศูนย์
แล้วทำไมวะเขาเจอบ่อยจะตาย
อะไร โอเคครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วก็ธันคุงนะครับอ๋อขาดไม่ได้เลยนะครับต้นหม่อนนะครับที่หายไปนะครับ
ต้องขอขอบคุณกรรมการผู้ใจดีนะฮะ
กรรมการผู้ใจดีนะครับผู้หายไปนะครับ กรรมการผู้ใจดีที่ถูกลืมเลือนนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามชมมาจนจบนะครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ